สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oilly Diary นะคะ Oilly Diary กลับมานะคะ หลังจากที่ห่างหายไปประมาณน่าจะเกือบเกือบประมาณแบบสองเดือนครึ่งนะคะ วันนี้ก็เลยได้ฤกษ์งามยามดีจ้ะที่จะมารีวิวนะคะหยิบจับ Product ที่ใช้แล้วดีแล้วเอามาบอกต่อนะคะ นั่นก็คือสเปรย์กันแดดค่ะ ซึ่งตอนนี้ตามท้องตลาดก็คือแบบมีสเปรย์กันแดดนะคะหลายยี่ห้อมาก ให้เราแบบว่าสามารถสนุกสนานในการจับต้องนะคะมาทดลองใช้นะคะ บางยี่ห้อใช้แล้วเยิ้มบางยี่ห้อใช้แล้วดี บางยี่ห้อใช้แล้วแบบอาจจะเกิดอาการแพ้แบบนี้ก็มีนะคะ แต่แบบว่า คือเป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะ จงรักภักดีกับแบรนด์แบรนด์หนึ่ง สมมติสกินแคร์ที่เป็นลายของกันแดดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้รุ่นนี้แล้วดีนะคะ แล้วแบบรุ่นที่เป็นเนื้อครีมแล้วดี ก็จะมองไปอีกรุ่นหนึ่งแต่ยังอยู่ในแบรนด์เดียวกันนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า ตอนนี้มี ครีมกันแดดยี่ห้อหนึ่งที่ออยติดมากๆนะคะนั่นก็คือแบรนด์ Y.O.U ค่ะ ซึ่งออยมีการแบบทำคลิปไว้นะคะ คือแบบไปวนดูในช่องได้ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวออยจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ว่าก่อนหน้านี้เคยทำ คลิปครีมกันแดดของแบรนด์ Y.O.U แล้วแบบชอบมาก แล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้แบบต่อเนื่องประมาณ คือตอนนี้คือขึ้นหลอดที่สามแล้วนะคะ และด้วยตอนนี้ก็คือเป็นแบบช่วง season ที่แบบร้อนมาก คือถ้าออกไปข้างนอกเราจะต้องเติมครีมกันแดดนะคะ ซึ่งแบบว่าถ้าทาที่บ้านแล้วออกไปไม่พอ เราจะต้องเติมระหว่างวันด้วยนะคะ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วง season ที่แบบว่าเออไปเที่ยวทะเล ไปเดินชายหาดอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องพกครีมกันแดดไปแน่นอนค่ะ ซึ่ง สำหรับออยนะทริปล่าสุดนะคะที่ไปนั่นก็คือเราไปทะเลที่ชุมพรนะ แล้วก็ได้หยิบยกนะคะสเปรย์ยี่ห้อหนึ่งไปด้วย ซึ่งก็เป็นในรูปแบบของสเปรย์กันแดดที่เป็น ที่มันเป็นสเปรย์ที่เขาไว้สเปรย์หน้านะคะ คือก่อนหน้านี้คือตอนเช้าอะ ออยก็ทาครีมกันแดดที่เป็นในเวอร์ชั่นของครีมเวอร์ชั่นของโลชั่นปกตินะคะ แล้วก็ออยก็หยิบยกสเปรย์ กันแดดที่เป็นในเวอร์ชั่นของสเปรย์นะคะ ไปเติมระหว่างวันด้วยนะคะ นั่นก็คือของแบรนด์ Y.O.U ค่ะ Y.O.U Sunbrella Airy Outdoor Sunscreen Spray ค่ะ ถามว่าตัวนี้ดียังไงนะคะ ซึ่งเนี่ยออยจะบอกรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะคะ ซึ่งแบบ คือออยอะไม่ได้อิง detail ในเรื่องของส่วนผสม หรือว่าอัตราส่วนส่วนผสมอะไรที่มันเป๊ะๆแต่จะอิงจาก ประสบการณ์ที่ตัวเองใช้จริง แล้วก็อิงจากผิวของตัวเองเป็นหลัก ซึ่งผิวของออยปกติออยเป็นคนแพ้ง่ายนะคะ สกินแคร์หลักๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะ จะ no alcohol no paraben แล้วก็น้ำหอมก็จะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลย แล้วก็จะมีของในส่วนของ mineral oil นี่ตัวนี้ออยก็คือระวังมากเหมือนกัน ซึ่งโดยปกติพื้นพื้นเพของออยพื้นผิวของออยมันจะ sensitive ง่ายนะคะ คือจะแพ้ง่ายมากๆ แม้บาง Product ที่เขาบอกว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ไม่มีส่วนน้ำไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ใดๆก็แล้วแต่บาบาแต่ก็ยังแพ้อยู่นะคะ แต่ก็มีบาง Product ที่แบบว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีน้ำออยไม่มีพาราเบนอย่างเงี้ย ก็คือเราก็ใช้ได้จริง ส่วนแบรนด์ยูอ่ะ เครื่องสำอางพวก skin ไม่ใช่พวกเครื่องสำอางสิ พวกผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ยูออยค่อนข้างที่จะแบบ ใช้ได้แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ ค่อนข้างที่จะให้ผลลัพธ์ไปในทางบวกบวกบวกมากกว่าลบนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยอยากจะบอกว่าทริปล่าสุดที่ไปชุมพรนะอยากจะบอกว่าคือแบบประทับใจแบบประทับใจมากคือทำไมเราถึงเลือกตัวนี้ไปนะคะ ซึ่งเขาอะมีละอองที่แบบละเอียดมาก เขามีละอองที่ละเอียดมากแล้วสามารถพกไปเติมระหว่างวันโดยที่แบบฉีดพ่นที่หน้านะคะ โดยที่ละอองของเขามันละเอียดใช่ไหมมันซึมมันสามารถซึมเข้าไปในผิวเราอะเร็วมากแล้วก็ไม่ให้เกิดอาการวอกใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญนะคะ คือเขาสามารถฉีดพ่นทา <laughs> ต้องใช้คำว่าฉีดพ่นทานะคะ ในขณะที่แบบหน้าเรายังมีเมคอัพได้อยู่ นั่นแสดงว่าคือเราสามารถทาทับเมคอัพเข้าไปได้เลยนะคะ ในส่วนของสเปรย์ของยูนะคะ ที่สำคัญคือเขากันน้ำกันเหงื่อแล้วก็เหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ แล้วเจ้าตัวนี้นะเขาเป็นมิตรกับทะเลด้วยนะคะ นั่นก็คือเขากันน้ำกันเหงื่อคือเราฉีดสเปรย์แล้วก็ไปลงทะเลไปลงว่ายน้ำดำน้ำได้ปกติ แล้วเขาก็ยังเป็นมิตรกับทะเลนั่นก็คือเขาจะไม่มีสารใดๆที่ไปรบกวนสัตว์หรือปะการังใต้ท้องทะเลนั่นเองนะคะ ซึ่งสเปรย์กันแดดตัวนี้ค่ะสามารถตอบโจทย์แบบคนที่แบบคลั่งทะเล คลั่งดำน้ำกิจกรรม outdoor ได้ดีเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ งานหน้าคอมตลอดเวลานะคะ chit chat หรือว่าดู Netflix ฟัง Spotify ผ่านมือถือแล้วก็สไลด์ IG TikTok อยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือว่าครีมกันแดดตัวนี้มันจะช่วยปกป้องรังสีสีฟ้าจากหน้าจอนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการใช้นะคะ ง่ายมากสะดวกมากนะคะ คือเดี๋ยวออยจะขึ้นนี่เป็นคลิปวิดีโอที่ออยไปทะเลแล้วออยใช้ระหว่างวันนะคะ คือแบบนางนางตอบโจทย์ได้ดีอ่ะ คือวันนั้นออยเติมสองรอบนะคะ เติมสองรอบนะคะนี่คือไม่เกี่ยวกับกันแดดในตอนเช้าที่เราทานะคะ แบบรู้สึกสบายมาก รู้สึกฟินมาก รู้สึกแบบไม่เหนียวเหนอะหนะรู้สึกสบายหน้า แล้วก็คือแบบมันทำให้เราอ่ะมีความมั่นใจที่จะแบบว่าออกไปกิจกรรม outdoor นะคะ จะเดินอยู่ชายหาดว่ายน้ำเล่นน้ำก็คือแบบมั่นใจมาก โดยที่ออยอ่ะกลับมานะ พอกลับมาถึงแบบกรุงเทพเราไปทำงานนะ แล้วแบบตอนแรกอ่ะก็นอยก็คุยกับแชท คุยกับแชทกับเพื่อนร่วมงานว่าเฮ้ยแบบกลับไปทำงานแบบผิวพี่ต้องคล้ำนู่นนั่นนี่แน่เลยอย่างเงี้ยพอกลับมาแล้วแบบถามว่าผิวผิวพี่คล้ำไหมก็ไม่นะพี่ก็เหมือนปกติมันก็แบบมันก็ไม่ได้คล้ำอะไรนะทั้งที่เราแบบเออทั้งที่เราแบบตก คือทั้งที่เราอะกังวลไปแล้วว่าเฮ้ยกลับมากว่าจะแบบกู้ผิวให้กลับมาแบบเนียนเรียบใสเหมือนเดิมมันต้องใช้เวลาแต่ที่จริงแล้วนะคะ มันแบบไม่ได้คล้ำอะไรเลยซึ่งแบบมันตอบโจทย์ได้ดีมากมันช่วยทำให้ผิวเรากระจ่างใสปกป้องแสงแดดด้วยคือแบบกันแดดพูดง่ายๆคือกันแดดเอาอยู่ไม่ทำให้ผิวคล้ำและวิธีใช้ของเราเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ออยจะใช้ให้ดูนะคะ ตอนนี้ออยกำลังแบบเนี่ยคือแบบสภาพหน้าของออยก็คือแบบมีเมคอัพอยู่นะทุกคนนะอ่ะ นี่นะออยก็จะเติมนะคะ วิธีใช้นะคะเราจะเขย่าก่อนใช้นะคะโดยที่แบบ ห่างจากใบหน้าเราประมาณนี้นะคะแล้วก็แบบวนๆนะคะ โอเคเราไปทดลองฉีดไปด้วยกันเลยเขย่า คือแบบ ทุกคนดูสิ มันเยิ้มซะที่ไหนอะดู มันเยิ้มซะที่ไหนอะ คือแบบมันซึมเข้าไปในผิวแบบ คือแบบ ละอองเขาเล็กมากดูสิ คือเขาซึมเข้าไปในผิวแบบไม่ได้มีละอองน้ำหรือว่าพวกครีมมาเกาะที่ผิวหน้าเลยนะคะ ไม่มีเลยนะ เนี่ยเห็นปะ คือแบบแม่ฉ่ำมากชอบมากคือแบบตอนนี้ <laughs> ควันกระจายฟุ้ง คือแบบอยากจะทดลองให้เห็นจริงๆว่าถึงแม้เราจะฉีดในปริมาณที่เยอะขนาดไหน แต่หน้าเราก็ไม่ได้เยิ้มนางก็ไม่ได้รบกวนเมคอัพของเราใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยากจะบอกว่ามีขวดสอง มีขวดสองตามมาอย่างแน่นอนนะคะสาวนักกิจกรรมอย่างเรานะคะสาวชอบกิจกรรม outdoor อย่างเราก็คือแบบ U Spray อันนี้แนะนำค่ะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะถ้าใครสนใจก็คือเดี๋ยวออยจะทิ้งลิงก์ให้ไว้ข้างล่างนะคะใต้คลิปนะคะสามารถกดเข้าไปในดู ดูสามารถกดเข้าไปดูใน Shopee ได้เลยนะคะแล้วก็ช็อปได้เพราะว่าโค้ดส่วนลด Shopee ของเขาก็มีตลอดเวลานะแล้วก็แบบคือซื้ออ่ะไม่ได้ซื้อกับออยนะคือซื้อโดยตรงจาก Official ของ You นะคะซึ่งมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้รับของแท้แน่นอนนะคะแล้วก็ดูจังหวะดีๆแล้วกันเพราะว่าบางช่วงจังหวะเขาก็แบบมีส่วนลดนู่นนั่นนี่เยอะแยะนะคะคุณอาจจะได้ราคาถูกกว่าที่ออยซื้อมาก็ได้นะคะโอเควันนี้ลาไปแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ